ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นะครับ ผมมี จะมานำเสนอ วิธีการถอดแป๊บประปาที่ติดกาวแล้วออกนะครับ อันนี้ก็เหมาะสำหรับ ผู้ที่ทำกิจการบ้านเช่าหรือว่า รับต่อท่อ เดินแป๊บอะไรต่างๆนะครับพอมีการผิดพลาดขึ้นก็อย่าเพิ่งทิ้งครับตัดมาแล้วก็อย่าเพิ่งทิ้ง เราก็นำกลับมาถอดแล้วก็เอาไปใช้ใหม่ได้นะครับ ของผมนี่ก็เหมือนกันครับก็เกี่ยวกับเรื่องบ้านเช่านี่แหละก็บางที คนเช่าบ้านก็ทำแป๊บแตกมั่งหักมั่งต่อผิดมั่งอะไรมั่งก็เลยเยอะแยะเลยครับเก็บมาไว้สะสมไว้แล้วเวลาเยอะๆก็เอามาถอดสักทีนึงมันมีวิธีการถอดอยู่2วิธีครับที่ง่ายๆนะครับเดี๋ยว ครับวิธีที่1นะครับ เราก็ ใช้กาวทาแป๊บนี่แหละครับกาวทาท่อนี่แหละครับ ป้ายเข้าไป พอประมาณครับไม่ต้องเยอะมากเดี๋ยวเราเติมได้ถ้าเกิดมันไม่ออกเราก็เติมใหม่ อันนี้เหมาะสำหรับ น้อยๆนะครับตัว2ตัวนะครับไม่ใช่เยอะๆเยอะๆเดี๋ยวทำวิธีอื่น ก็ให้ไฟเขาเข้ามาข้างในด้วยจะได้อ่อนๆ จะออกง่ายๆ น้อยไปครับ ใส่ใหม่ กาวผมเอาไปใช้บางทีน้ำมันเข้าบางอะไรมั่ง เราก็รอให้เขาอ่อนตัวก่อน นะครับ อันนี้มันจำลงไปเลยเราก็ต้องใช้ครีมปักแหลมอย่างเงี้ยครับ นะครับ อันนี้เป็นวิธีที่1ครับเดี๋ยวไปดูวิธีที่2ครับสำหรับเยอะๆครับถ้าน้อยๆเราก็ถอดอย่างนี้ได้แต่ถ้าเยอะๆไม่ไหวครับต้องไปใช้วิธีที่2ครับไปดูกันครับ ครับวิธีที่2ก็อย่างนี้เลยครับเยอะๆครับ ต้มน้ำเลยครับต้มในหม้อเลยทำทีเดียวคุ้ม นะครับ เพราะว่าถ้าเราไปลนไฟทีละอัน ช้าครับต้มอย่างนี้ดีกว่าเร็วดีได้ทั้งหมดเลย เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อนครับรอให้มันร้อนๆก่อนเดี๋ยวค่อย มาเอาออกกัน ครับน้ำก็เดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเรา ลองมาดูกันครับว่ามันจะออกง่ายออกยากยังไง ก็ถุงมือด้วยนะครับมันร้อนนะครับ โอ้อันนี้ออกง่ายมากเลยนะครับอันนี้ออกง่ายมาก ครับง่ายๆนะครับถ้าเราทำเยอะๆทำอย่างนี้ดีกว่า นะครับ บางอันก็แน่นนะครับบางอันก็แน่น ก็แล้วแต่ ครับ ก็ออกแล้ว นะครับก็ออกมาเห็นนี้ว่ามันเปรี้ยวไม่ต้องตกใจนะครับเราไปต้มใหม่มันก็จะคืนทรงอย่างเดิม ครับเบี้ยวต้มใหม่ครับ นะครับพอเราต้มปุ๊บเนี่ยมันจะคืนตัวแล้วมันจะมาสวยเหมือนเดิมแล้วเห็นไหมครับ นี่เองครับง่ายๆเห็นไหมครับ ครับก็จบลงไปแล้วครับทั้งหมดทั้งมวลก็มีอยู่แค่นี้ครับ ทุกอย่างก็เรียบร้อยดีนะครับสวยงามเพราะว่า ถ้ามันเสียรูปทรงนะครับเราก็ต้มใหม่แล้วก็เอาแป๊บยัดนะครับ แป๊บยัดนำ เขาก็จะคืนทรงเหมือนเดิมนะครับทุกตัวก็เพี้ยเหมือนเดิมหมดนะครับ ทุกตัวก็จะใช้ได้เหมือนเดิมหมด เนี่ยครับ ก็ดีเหมือนเดิมทุกตัว ครับใช้ได้ดี นะครับไม่เสียทรงนะครับ คือถ้ามันบิดมันเบี้ยวตอนเราต้มตอนเราดึงออกเนี่ยเราต้มใหม่เลยมันจะคืนทรงนะครับ ครับ วันนี้ก็เท่านี้ครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกด Subscribe นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมานำเสนอ เทคนิคดีๆในโอกาสต่อไปครับครับขอบคุณครับ